ขณะนี้คุณกำลังให้เกียรติติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงวปทเก้าระบบ เอ เอ็ม ความถี่ หนึ่งพันแปดสิบ กิโลเฮิรตซ์ จังหวัดนครสวรรค์ สถานีวิทยุกระจายเสียงของกองทัพบกนำเสนอสาระข่าวสารบันเทิงเพื่อความมั่นคงและความปลอดภัยสาธารณะต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟังรายการส่งเสริมศิลปะลิเกไทยดำเนินรายการโดยดีเจเสียงทุ้มหนุ่มนพดลขอเชิญรับฟังครับ
ยาหอมราชรสเป็นยาแผนโบราณแก้คลื่นเหียนวิงเวียนอาเจียนหน้ามืดตาลาย ยาหอมราชรสแก้ลมจุกเสียดยาหอมราชรสมีทั้งชนิดซองและขวด ยาหอมราชรสมากทั้งปริมาณและคุณภาพยาหอมราชรสเจ้าของเดียวกับยาน้ำสอนนารายณ์ตราราชรสและยากวนน้ำผึ้งเดือนห้าตราราชรส
ยากวนน้ำเพิงการาชรสเป็นยาแผนโบราณ ยากวนน้ำเพิงการาชรสผลิตจากสมุนไพรธรรมชาติ แก้โรคกระษัยช่วยให้หลับสบาย เป็นยาระบายอ่อนๆ ยากวนน้ำเพิงการาชรสบำรุงเลือดบำรุงกำลัง มีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วไป
ยากระใสน้ำตราราชรสและยาน้ำสอนนารายตราราชรสแก้กระใสปวดหลังปวดเอวปวดเมื่อยปัสสาวะเหลืองขุ่นยากระใสน้ำยาน้ำสอนนารายแก้กระใสแก้มะโหกแก้ท้องผูกยากระใสน้ำและยาน้ำสอนนารายเจ้าของเดียวกับยาหอมตราราชรส
คุณผู้ฟังที่เคารพครับกลับเข้าสู่ช่วงที่สี่กับรายการส่งเสริมศิลปะลิเกไทยโดยกับผมดีเจเสียงทุ้มหนุ่มนพดลนะครับในช่วงนี้ เราก็จะนำเสนอลิเกได้เพียงครึ่งชั่วโมงแล้วเราต้องพักเบรกไปฟังข่าวจากทางสถานีและต่อจากนั้นนะครับ สิบสามนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาเราก็จะพบกันอีกช่วงหนึ่งอย่าเพิ่งหมุนคลื่นหนีไปไหนเราพบกันตั้งแต่เวลา เก้าโมงเช้าจนถึงบ่ายสองโมงเป็นเวลาดีเวลาใหม่ในทุกๆวันอาทิตย์โดยบริษัทชนิตามีเดียและยาตราราชรสที่เป็นการปรับเพิ่มเวลาแห่งความสุขให้กับแฟนๆลิเกตามที่หลายๆท่านร้องขอกันเข้ามาก็ต้องกราบขอบพระคุณบริษัทชนิตามีเดียและยาตราราชรสไว้ณโอกาสนี้ด้วยและสำหรับเจ้าของธุรกิจร้านค้าที่อยากให้สินค้าของท่านเป็นที่รู้จักบริษัทชนิตามีเดียเราพร้อมที่จะเป็นตัวช่วยไม่ว่าจะเป็นการทำสปอตโฆษณาหรือเช่าเวลาจัดรายการสถานีวิทยุนะครับที่เราออกอากาศครอบคลุมถึงหกจังหวัดทั้งจังหวัดนครสวรรค์เชียงใหม่เชียงรายอุตรดิตถ์แพร่และจังหวัดพะเยา จะฟังผ่านคลื่นวิทยุปกติหรือฟังออนไลน์นะครับก็สามารถฟังได้ทั่วไทยดังไกลทั่วโลกถ้าหากท่านสนใจแล้วนะครับก็ติดต่อมาได้ที่บริษัทชนิตามีเดียโทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ แปด ห้า ห้า สอง หนึ่ง เจ็ด ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด ห้า ห้า สอง หนึ่ง เจ็ด ห้า ศูนย์ เก้า หรือหากท่านต้องการโฆษณากับรายการส่งเสริมศิลปะลิเกไทยรายการที่คุณกำลังรับฟังอยู่นี้ก็ติดต่อหนุ่มนพดลได้นะครับโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า หก สี่ สาม ห้า เจ็ด สอง แปด ศูนย์ แปด เก้า หก สี่ สาม ห้า เจ็ด สอง แปด คุณผู้ฟังที่เคารพครับคำว่าสุขภาพดีไม่มีขายอยากได้ต้องลงมือทำเองเรื่องนี้ก็เป็นความจริงที่ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับแต่ถ้าหากท่านทำทุกอย่างอย่างดีแล้วสมบูรณ์แล้วแต่ก็ยังมีอาการเจ็บไข้ได้ป่วยก็ต้องอาศัยยูกยามาช่วยดูแลจริงไหมนะครับยาตราราชรสนั้นช่วยคุณได้โดยเฉพาะท่านที่มีอาการเมื่อยล้าอ่อนเพลียวันไหนรู้สึกมืดหน้าตาลายวิงเวียนศีรษะหรือมีอาการท้องอืดจุกเสียดแน่นท้องใช้ยาหอมตราราชรสตัวยาสมุนไพรจะช่วยบำรุงตั้งแต่หัวใจไปจนถึงสมองจะช่วยให้คุณได้รับความสดชื่นกลับคืนมา และเมื่อคุณมีอาการปวดเมื่อยรบกวนหลังจากที่ต้องทำงานตรากตรำมาอย่างหนักปวดหลังปวดเอวหรือมีปัญหาในเรื่องของระบบขับถ่ายยากระสายน้ำตราราชรสก็จะช่วยแก้ปัญหาเหล่านี้ให้หมดสิ้นไป และสำหรับคุณแม่ที่เพิ่งคลอดบุตรร่างกายนั้นต้องการการฟื้นฟูเป็นพิเศษยาโกนน้ำผึ้งเดือนห้าตราราชรสก็จะเป็นตัวช่วยนะครับในการอยู่ไฟบำรุงน้ำนมและยังทำให้คุณแม่นั้นเจริญอาหารนอนหลับสบายอีกด้วยผลิตภัณฑ์จากห้างขายยาตราราชรสเราก็มุ่งหวังให้ท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงร้านขายยาโสพลโอสถจังหวัดพิจิตรเป็นผู้ปรุงจำหน่ายหาซื้อกันได้ง่ายๆตามร้านขายยาทั่วไปที่ใกล้บ้านคุณและถ้าหากใช้ดีก็อย่าลืมบอกต่อๆกันด้วยก็จะเป็นพระคุณอย่างสูงและก็ขอประกาศประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะครับกับกำหนดการสวดพระอภิธรรมและฌาปนกิจคุณพ่อเกษมเกิดสุขหรือว่าลิเกตลกหัวล้านสุขเกษมณวัดหนองยางอำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานีสวดพระอภิธรรมนะครับทุกวันเวลา ยี่สิบนาฬิกาวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมนะครับทำการฌาปนกิจโดยเริ่มตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถวายภัตตาหารเพล สิบสองนาฬิกาสวดมาติกา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีถวายผ้าบางสุกุล และ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีพิธีฌาปนกิจ ก็ขอกราบเรียนเชิญนะครับผู้ที่เป็นญาติสนิทมิตรสหายผู้ที่เคยรู้จักรักใคร่ไปร่วมงานบำเพ็ญกุศลศพ นะครับนายเกษมเกิดสุขหรือลิเกตลกหัวล้านสุขเกษมณวัดหนองยางอำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานี และช่วงต่อจากนี้ไปนะครับเราจะได้รับฟังผลงานของลิเกตลกหัวล้านสุขเกษม ในท้องเรื่องแว่วเสียงอุษา และถ้าหากท่านประทับใจสนใจจะติดต่อลิเกตลกหัวล้านสุขเกษมไปทำการแสดงนะครับก็ติดต่อได้ที่โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด แปด เจ็ด สอง หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด แปด เจ็ด สอง หนึ่ง สี่ สอง หรือจะติดต่อไปที่พระเอกขวัญใจคนดูหมูแดงสุขประเสริฐเพียรศิลป์ก็หมายเลข ศูนย์ แปด สี่ สอง สาม สอง ห้า เก้า ห้า หก ศูนย์ แปด สี่ สอง สาม สอง ห้า เก้า ห้า หก และถ้าหากสนใจจะติดต่อทีมงานวิดีโอมืออาชีพติดต่อตลอนวิดีโอโทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ แปด หก หนึ่ง เก้า เก้า ห้า สอง หนึ่ง สอง ศูนย์ แปด หก หนึ่ง เก้า เก้า ห้า สอง หนึ่ง สอง และช่วงนี้ไม่ให้ล่าช้าเสียเวลาไปพบกับความสนุกสนานกับลิเกขวัญใจชาวบ้านหัวล้านสุขเกษมในท้องเรื่องแว่วเสียงอุษาขอเชิญรับฟังครับ
จนป่านนี้แล้วไม่รู้ว่าขุนพลไกรสอนนั้นไปตามเสด็จพี่เสียงสารมาหรือยัง หญิงกลัวเหลือเกิน
จัดการถามสิยะโส ว่าไง
นี่มันกี่วันเข้าไปแล้ว ขอประวิงเวลาเจ็ดวัน นี่มันแปดวันเก้าวันแล้ว ไหนราชบุตรเสียงสารแล้ว
คือว่าหญิงขอประวิงเวลาอีกสักหน่อยได้ไหม เราคิดว่ายังไงเสด็จพี่เสียงสารต้องกลับมา
องค์หญิงคิดเห็นประการใดพระเจ้าค่ะ
ถ้าอย่างนั้น
อย่าไปยอม
ยะโส อย่าช้าพระนางยอดสร้อย
พระเจ้าค่ะ
ตัดหัวมันเดี๋ยวนี้
อย่าอยู่เลย
พระบิดา ไปจากนั้นก่อนได้ไหมคะ
บัดนี้ได้บทเสียงสารเสด็จแล้ว
ได้โปรด
เจ้าพี่มาแล้ว
มาเหรอมายังไง
นี่องค์กษัตริย์มัดกระสอบ แม่ฉันเป็นพี่ปอบ พ่อฉันเป็นผีกระสือ เกิดมา นิสัยเสีย ฉันชอบมีเมียเป็นกิ้งกือ
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะโอ้โห
เออ
มันตัวปลอมองค์หญิงมันคิดตบตามันหลอกลวงเรา
นี่ทำแบบนี้หมายความว่ายังไงฮะ
เพราะฉะนั้น
ยอดสร้อย
ฆ่ายอดสร้อยมันต้องฆ่า
ยาโสจัดการเลย
ได้โปรด
ยอดสร้อย
ใจเย็นก่อนนะเพคะ
ได้โปรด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 บัดนี้เสียงสารเสด็จแล้ว
สงสัยตัวจริงรอบนี้
จริงแน่นะ
รอบนี้ก็มองคิดว่าน่าจะเป็นตัวจริงพระเจ้าค่ะ
รอแล้วรอเล่าเฝ้าแต่รอ
พระจอมกษัตริย์ ทรงสี พระจอมกษัตริย์ ทรงสี ปกครองนครสวมขี มาเป็นเวลา นานหลาย ทุกวันนี้เนาะ ทะเลาะกับนอน เสียจนพระอ่อนหรือไทย
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะโอ้โห
พอไหน
เฮ้ย ตีให้หัวหลุด หายเอ้ย นี่
รำคาญลูกย้อนมาโดนจนได้นะ
นี่รูปร่างเป็นรองเท้าแตะเลย
ทำแบบนี้หมายความว่ายังไง
สองครั้งสองคราวแล้ว
จะดูถูกเหยียดหยามพระเกียรติของเรามากจนเกินไปแล้วยะโส
พระเจ้าค่ะ
จับตัวพระนางยอดสร้อยตัดหัวนะ
รับได้เกล้าพระเจ้าค่ะ
ทรงได้โปรดทรงได้โปรด บัดเดี๋ยวนี้ราชบุตรเสียงสารเสด็จแล้ว
อย่าให้มีครั้งที่สามเดี๋ยวถ้ามาครั้งนี้จัดการ
ตัวปลอมยังไงก็ตัวปลอม รอบนี้คอยดูนะหญิง จะฟันให้หัวแบะเลย หลอกสองครั้งสองคราครั้งที่สามยังไงก็ต้องหลอก
ไม่ใช่เด็กๆแล้ว
เออ ก็หม่อมดูอีอีเงาแล้วไม่ใช่หรอกเนี่ยเสียงสาต้องหนุ่ม
อย่าไปหลงเชื่อ
ดูอีเงาแก่แก่
เออจริงซะด้วยเออ
หลอก ดูจากเงานี่เนี่ย
ไม่ใช่แน่ไม่ใช่
ยังไงก็ปลอม
นะ เออทำไปตลก
คอยดูนะจะฟันในหัวแบะเลยองค์หญิงคอยดู อะไรเนี่ย
เป็นไงหลอก
ถวายบังคม
อุ้ย
ใช่ไหม
เพคะเสด็จพี่
ดีนะ ถ้ากระหม่อมตีเหมือนไอ้ตัวเมื่อกี้หัวหลุดไปนะ สุกเกษมหัวล้านดีๆเลยเนี่ย
น่าจะตีนะ
ใครเขาก็ไม่รู้ว่าฉันหัวล้านหรอก
ประธานอภัยพระเจ้ากฟาบาท
เออ นี่เป็นใครกันเนี่ย
เออคือว่า
เป็นใคร
มัน เกล้ากระหม่อมให้นามว่ายะโสทหารขององค์หญิงแสงโสพระเจ้าค่ะที่เกล้ากระหม่อมทำไปมันมีคนแอบอ้างพระเจ้าค่ะ
มีคนแอบอ้างเป็นเรา
ถึงสองครั้งสองครามันปลอมตัวเป็นฝ่าบาทขึ้นนั่งบัลลังก์ทองแห่งนี้พระเจ้าค่ะ
เป็นความจริงหรือเปล่ายาโส
มันมีชื่อว่า
ชื่ออะไร
ไอ้แคม
ไอ้
มันชื่อไอ้แคมพระเจ้าค่ะ
ไอ้แคมเหรอมันอยู่ไหนนะมันอยู่ไหน
คนบ้านพ่อมึงชื่อไอ้แคม
อะไรมันชื่ออะไรแล้ว
ไอ้ที่หมายพูดพูดถึงชื่อกูเนี่ยนักนักกูเขียนคิ้วไม่ถูกเขียนปากไม่ถูกเลยเนี่ย
ทำไมล่ะ
มันจะเขียนแคมไหนก่อน เวน
เพราะหน้ามึงก็ปวนเปลี่ยนอยู่กับแคมทุกวันอยู่แล้วนะ
ไม่มีแล้วช่วงนี้ของขาดหมดแล้ว
นี่นะไอตัวนี้เลยพระเจ้าค่ะ
ไอตัวเนี้ยนะ
ใช่แล้ว
เดี๋ยว ยังไงมาแอบอ้างเป็นเราเนี่ย
ก็หม่อมเออ มึงก็อย่าพึ่งเดี๋ยวก่อนสิทีละคน หายทำหน้ายังก็เลียงผาป่วย เออเดชะอาญาไม่พ้นเกล้าเกล้าก็หม่อมมิได้ที่จะกล่าวอ้างว่าตัวนั้นเป็นเจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์พระยะค่ะ
และเหตุผลคืออะไรบอกมาสิ
เออเกล้าก็หม่อมหวังดีต่อพระองค์ท่านเสียงสารพระยะค่ะ
อ๋อ
ก็คือว่าทหารมันประกาศว่าเสียงสารเสด็จแล้วเกล้ากระหม่อมได้เป็นทัพหน้าเสี่ยงตายก่อนนะเนี่ย
อืม เออ
แนวหน้าเพื่อใครคนรักมีคนเกลียดมี เพื่อใครเอาระเบิดซีโฟหรือทุ่นระเบิดมาวางไว้
อ๋อ เออเออเออ
ไม่ได้กู้ใช่ไหมพี่ยะค่ะเผื่อพระองค์ท่านนั่งบนบัลลังก์ปุ๊บกดรีแมปโอ้โห
เออเออ รีโมท
กดรีโมทระเบิดตู้มขึ้นมาพระองค์ท่านทำไงพี่ยะค่ะ
อ๋อ
ก้าวกระหม่อมนี่มีความดีความชอบ
หวังดีกับเรา
นี่แนวหน้าเนี่ยสองคนนี่แนวหน้า
ไหนแนวหน้า
นี่แนวหน้าพี่ยะค่ะเสี่ยงตายมาก่อน
ไอ้ ไอ้นนในพลเมืองกัมพูชาเปล่านะ
ในพลโอ้โหเหมือนเหมือนพี่ยะค่ะยังไม่เกษียณนะรุ่นเนี้ย แล้วหัวไปไปขี่มอไซค์มาไงเนี่ย
โน่นไอ้โน่น
อะไร
หายตีไม่สักกระจุยเลย
ตีจะเป็นสุขเกษมหัวล้านเลยไง
จริงๆเลยหม่อมฉันหวังดีจริงๆ
หวังดีถือเสื้อว่ามีคุณงามความดีไม่เป็นไรเพราะฉะนั้นเราก็
ยโส
องค์หญิง
ยอดต้อย
ตัวจริง
ตัวจริงตัวจริง
เป็นยังไงน้อง
อุ้ยตายแล้วจะได้เจอ
ปลอดภัยดีนะทุกคนปลอดภัยดีนะ
พระคู่มั่นครั้งแรก
แล้วไหนรักแสงโสมอยู่ไหน
ที่จะได้ปะหน้ากัน
องค์หญิงทับข้าง
หม่อมฉัน
ทับข้างบนพระเจ้าค่ะทับ
แสงโสม
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
กราบฝ่าพระบาทด้วยเพคะ
เอาแล้ว โอ้เอาแล้วเฮ้ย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 
โอ้โห
โอ้โหดูเป็นไงแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว เฮ้ย โอ้โห
ไม่ได้เจอกัน
ตักไอ้ตักดู
ไม่เคยปะหน้ากันมาก่อน
ก้าวกระหม่อมก็ขอ กราบพระตูดด้วย
มึงอะไรเนี่ย
เฮ้ย
ชิบหาย
เดี๋ยว
มึงทำอะไรเนี่ย
ตายแล้ว
หายดู
ยโสทำอะไรเนี่ยฮะ
หาไอ้แคมพระเจ้าค่ะ
โอ้โห
มันเห็นไม่ได้ไอ้แคมอะ
ก็ก็หม่อมกลับ
หมายแล้วแล้วทำของกูอยู่ไหมเนี่ย
ก็หม่อมหวังดี ลอกสักของเขมรขึ้นเลยมึงอะ
หม่อมฉันแสงโสมพระคู่มั่น เจ้าพี่เสียงสาร
โตมโตมหน้าอยู่นี่ข้างบนนี่
หม่อมฉันเป็นคนอ่อนน้อมเพคะ
จ้า
ถ้าอย่างนั้นแล้วเจ้าพี่ อย่าช้าเลยเพคะหม่อมฉันคิดว่าแต่งซะเลยดีกว่าหม่อมฉันรอ
เออ เออ ให้กูว่าให้ ให้ใครมีเปลี่ยน
ขอยืมสักสามร้อยห้าสิบให้มันไปเปิดโรงแรม โอ้โห
แสงโสม
หม่อมฉัน
จะเล่นลิเกเอ็กกันหรือไงเนี่ย
เอาพอดีพอดีหน่อย เดี๋ยวยังไงแล้วยังไงเนี่ยไอ้เรื่องแค่การแต่งงานต้องยกกองทัพมากันมากมายที่จะฆ่าจะแกล้งกันเลยหรือไงเล่า
เจ้าพี่
ผู้ชายมันไม่ได้มีคนเดียวเนี่ยคนหล่อๆอย่างพี่ก็มีเยอะไป
พูดแบบ
มันก็หาที่ไหนก็ได้
แหม พูดมาได้เต็มปากเต็มคำคนหล่อๆนี่ถ้าไม่ใช่พระเอกนี่กูถีบนะเนี่ย
อ้าว เออ
เจ้าพี่
ว่ายังไงจ๊ะ
เจ้าพี่จะให้หม่อมฉันอยู่นิ่งได้ยังไงหม่อมฉันเป็นผู้หญิงเปรียบเสมือนเจ้าพี่ลากหนาวไปจุกตอกใครจะเข้าจะออกก็ไม่ได้ฮะและมีหนำซ้ำยังมีคนไปบอกหม่อมฉันว่าเจ้าพี่เสียงสารมีเมียแล้วและจะให้หม่อมฉันอยู่เฉยได้ยังไงหม่อมฉันไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมไม่ได้
เออใจเย็นใจเย็นโอ้โห
บอกแล้วอย่าให้ขึ้น
อืมขึ้น
ถ้าอย่างนั้นเพคะเจ้าพี่ วันนี้เป็นวันดีสีมงคล
จ้ะ
เริ่มเลยเพคะ
เดี๋ยวจัดฮะ
ล้างน้ำหอยได้เลย
เอ๊ะ น้ำสัง
น้ำสังองค์หญิง
สัง น้ำสังใช่ไหม
มันจะแต่งเลยหรือ
ไม่ค่อยรู้ภาษา
ไอ้แคม
โอ้โหมึงอย่าเรียกมันบ่อยแล้วกูเสียวเจ้าชื่อมันเนี่ย
กูกำลังปรึกษากับเพื่อนกูเนี่ย
มานี่
กำลังจะเตรียมงานกันเนี่ยเรียกทำไมนักหนาเนี่ย
ไปเอาหอยมา
ไปเอาอะไรมา
ไปเอาหอยมา
งานแต่งงานให้ไปเอาหอยหอยอะไร
ก็จะให้ไปเอาหอยยี่คนพูดเนี่ย
เดี๋ยว
หอยขมเขาว่าเขาบอกเออหอยขม
พูดตั้งแต่หัวค่ำเลยคนนี้แววแววแววมาเลยกูก็มองหน้าไม่เห็นเนี่ย
มึงรู้จักหอยไหม
หอยอะไร
หอยสังอ่ะ
ไปเอา หอยสังก็หอยสังสิ
เออ
นี่มึงไปทหารนี่ไม่รู้เรื่องเลยใช่ไหมฮะ
ก็รู้แต่มันพูดไม่หมดเปลือกอะ
พี่ถ้าเป็นบ้านเมืองของฉันที่ไม่เลี้ยงไว้นะผมฉันตัดหัวทิ้งเลยนะพูดไม่รู้เรื่อง
เดี๋ยว
ไปแล้วเร็ว
รู้แล้วแต่เคลียร์เรื่องหอยก่อน
หอยสังหอยสัง
หอยสังก็บอกหอยสังไปเอาหอยมาช่วงนี้ก็ไม่เคยได้เอาเลยหอยเหยเนี่ย
หอยอะไรเขามองไอ้น่าเกลียด
หอยสังนี่แหละ ไม่ค่อย ไอ้เรื่องไม่ได้เตรียมไอ้แข่งเตรียมหรือยัง
ไวๆ เล่นลิเกอย่าชักช้า ให้มันว่องไวหน่อยให้มันทันใจหน่อย อึดอาดยืดยาด
เดี๋ยวก่อนรอก่อนก็จู่ๆก็จะแต่ง
เจอหรือยัง
แล้วช่วงนี้น้ำเยอะว่างมไม่เจอหอยอ่ะ
เออขอโทษ
ดูที่น่ะ
เอาไอ้ชิบหายก็ถีบเลย นั่งไม่หลบตีนลิเกเลย
ใครแล้ว
ลูกไอ้เหี้ยเนี่ย ไอ้ชิบหาย
ลูกใครนะ
โอ้โห รวยนึกเนี่ย โอ้ย
เอาไอ้ไอ้นึกมีลูก
ไอ้ ไอ้เด็กส้นตีน
ไอ้นึกมีลูกเล็กขนาดนี้เหรอ
โอ้ยจีหมายหนังตาห้อยเป็นหีแย่แล้ว หมายก็ยังดีอยู่เลย เอา
แล้วแม่มันเล่า
เอาติดปากติดปากเลยแม่มันคงจะอยู่แถวนี้เลยวะ
เขาเรียกว่าคนมีสมาธิ
สมบัติโอ้โห มึงมึงดูได้เด็กเฮียหลบตีนลิเกบ้าง ไปขวางตีนเป็นพ่อมึงเลย
ยาหอมราชรสเป็นยาแผนโบราณแก้คลื่นเหียนวิงเวียนอาเจียนหน้ามืดตาลาย ยาหอมราชรสแก้ลมจุกเสียดยาหอมราชรสมีทั้งชนิดซองและขวด ยาหอมราชรสมากทั้งปริมาณและคุณภาพยาหอมราชรสเจ้าของเดียวกับยาน้ำสอนนารายณ์ตราราชรสและยากวนน้ำผึ้งเดือนห้าตราราชรส
ยากวนน้ำเพิงการาชรสเป็นยาแผนโบราณยากวนน้ำเพิงการาชรสผลิตจากสมุนไพรธรรมชาติแก้โรคกระษัยช่วยให้หลับสบายเป็นยาระบายอ่อนๆยากวนน้ำเพิงการาชรสบำรุงเลือดบำรุงกำลังมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วไป
ยากระใสน้ำตราราชรสและยาน้ำสอนนารายตราราชรสแก้กระใสปวดหลังปวดเอวปวดเมื่อยปัสสาวะเหลืองขุ่นยากระใสน้ำยาน้ำสอนนารายแก้กระใสแก้มะโหกแก้ท้องผูกยากระใสน้ำและยาน้ำสอนนารายเจ้าของเดียวกับยาหอมตราราชรส
คุณผู้ฟังที่เคารพครับขณะนี้คุณกำลังอยู่กับรายการส่งเสริมศิลปะลิเกไทยก็ต้องขอบพระคุณนะครับบริษัทชนิตามีเดียหากบริษัทห้างร้านใดต้องการใช้สื่อในการโฆษณาสินค้าของท่านก็ติดต่อมาได้นะครับบริษัทชนิตามีเดียเรามีทีมงานนักจัดรายการวิทยุอยู่ประจำหกจังหวัดทางภาคเหนือและนอกจากนี้ก็ยังรับฟังผ่านระบบออนไลน์ได้อีกด้วยฉะนั้นแล้วเชื่อได้ว่าสินค้าของท่านจะดังได้ทั่วไทยดังไกลทั่วโลกสนใจก็ติดต่อนะครับโทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า ห้า สอง หนึ่ง เจ็ด ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด ห้า ห้า สอง หนึ่ง เจ็ด ห้า ศูนย์ เก้า และฝากเอาไว้ด้วยนะครับยูกยาดีๆจากร้านขายยาโสพลโอสถจังหวัดพิจิตรเจ้าของและผู้ปรุงจำหน่ายยาหอมตราราชรสยากระสายน้ำตราราชรสและยากวนน้ำผึ้งเดือนห้าตราราชรสกับสมุนไพรดีๆที่เรารวบรวมมาเพื่อการดูแลสุขภาพคนไทยและก็อยู่คู่กับสังคมไทยมาเนิ่นนานก็อย่าลืมนะครับใช้ดีและบอกต่อๆกันด้วยเดี๋ยวช่วงนี้เราต้องไปพักเบรกฟังข่าวจากทางสถานีนะครับเดี๋ยวช่วงเวลา สิบสามนาฬิกาเดี๋ยวเรามาติดตามลิเกจากรายการส่งเสริมศิลปะลิเกไทยกับลิเกขวัญใจชาวบ้านหัวล้านสุขเกษมในท้องเรื่องแว่วเสียงอุษาพักกันครู่เดียวครับ